Pain point ที่ทำให้หลาย ๆ คนไม่ไปใช้ AI หนึ่งคือ มันมีค่าใช้จ่าย บางตัวเนี่ยใช้ฟรีได้ช่วงหนึ่งแต่พอถึงจุดหนึ่งมันมีค่าใช้จ่ายที่มันเกิดขึ้นแน่ ๆ นะครับ มีเครดิตให้ลองมีfree trial สองครับ ถึงแม้เราจะรู้สึกว่า AI มันดูเป็นเรื่องง่าย แต่ผมเจอปัญหาเลยคือคน prompt ไม่เป็น ไม่รู้ว่าจะ prompt ยังไง อะไรคือ
ค่ะ
prompt ที่ถูกต้อง prompt ยังไงให้ได้ผลแบบนี้ หรือแม้กระทั่ง prompt แบบไหนให้ได้ถ่ายรูปเหมือนเด็ก Gen Z ออกมา อะไรอย่างเงี้ยนั่นคือสิ่งที่คุณต้อง prompt แล้วคุณ prompt ได้ไหม นั่นคือวิธีการคือ prompt และสองครับผมรู้สึกว่า บางทีอ่านบทความเยอะๆ เจออะไรหลาย ๆ อย่างเยอะ ๆ ครับ แต่สิ่งที่มันไม่มีจริง ๆ คือคนทำ how to ให้มันง่าย กระบวนการทำวิธีการทำนั่นคือปัญหาที่ทำให้
อืม
SME อาจจะยังไม่ implement คุณผมไปเจออันนึงแล้วกันนะครับ วันนี้ขอเสริมให้ ผมไม่น่าเชื่อว่าจะ mass แต่ก็ mass ได้ก็คือ วิธีการสมัครใช้ Chat GPT ตั้งแต่สมัครอีเมล สมัครพากดเข้า Chat GPT คนดูเป็นล้านวิวเลยนะฮะ
อืม
อันเนี้ยผมก็เลยตอบได้กลับว่า เออเรื่องแค่เนี้ย มันอาจจะง่ายสำหรับคนที่เป็นเทคโนโลยี แต่สำหรับ SME มันไม่ได้ง่ายสำหรับเขาขนาดนั้น
อืม